แท็บเล็ตรุ่นแรกจาก realme ตัวเครื่องบาง เสียงดีจาก Dolby Atmos กล้องหน้าก็กว้าง เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแท็บเล็ตรุ่นแรกจากแบรนด์ realme ค่ะ นั่นก็คือที่อยู่ข้างปอนตอนนี้ค่ะ realme Pad ค่ะ จะบอกว่าความโดดเด่นของเขาที่เขาชูขึ้นมาเนี่ย จะเป็นในเรื่องของ Ultra Slim หรือว่าความบางของตัวเครื่อง วางเฉยๆ มันไม่เห็นใช่ปะปอนจะหยิบขึ้นมา ให้ทุกคนดูว่ามันบางแค่ 6.9 มิลลิเมตรเท่านั้นน่ะ บางกว่านิ้วก้อยปอนอีก เทียบให้ดู บางมากแล้วก็น้ำหนักนะคะแค่ 440 กรัมเท่านั้นก็น้ำหนักเบาถ้าเทียบกับความเป็นแท็บเล็ตนะ นี่นะทั้งบางแล้วก็เบา รวมไปถึงดีไซน์ของเขาค่ะ จะมีความเรียบหรูมากๆ เพราะว่าวัสดุที่ใช้ค่ะ เป็นวัสดุแบบพรีเมียมนะคะ อย่างดีเลยนั่นก็คือเป็นวัสดุอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งในการผลิตของเขาค่ะ เขาบอกว่าเขาใช้เครื่องกลึงที่ใช้ในการตัดเพชรประมาณนั้นเลย มันถึงมีความดูหรู ดูทันสมัยแบบนี้ รวมไปถึงค่ะด้านหลังเขาจะเป็นเหมือนผิวทรายนิดๆ เป็นการพ่นผิวทราย แล้วก็มีตัดตรงเนี้ย ฟืบลงมาให้ดูแบบมันไม่ได้เรียบจนเกินไป ดูมีกิมมิคขึ้นมานิดนึง และเดี๋ยวเราจะมาดูดีไซน์กันรอบๆนะคะ เมื่อกี้ให้ดูทางด้านหลังไปแล้ว ตรงนี้ค่ะจะเอาไว้เพิ่มแล้วก็ลดเสียงนะคะ ต่อมาตรงนี้จะเป็นเอาไว้ใส่ซิมการ์ดได้นะคะ ก็จิ้มใส่ซิมได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูเอาไว้รับเสียงนั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูทางด้านล่างค่ะ ตรงนี้เอาไว้เสียบสายชาร์จ USB Type C นะคะลำโพงตรงนี้จัดมาให้ 2 ตัวแต่ยังไม่หมดนี่นะ 2 ตัว แล้วตรงนี้เอาไว้เสียบเป็นรูหูฟังปึ๊บอยู่ทางด้านข้างแบบนี้ อันนี้ 2 แล้วนะ ดูลำโพงจับตาดูลำโพงไว้ให้ดีๆทุกคน อันนี้ 2 ด้านบนก็ให้มาอีก 2 ตัว รวมไปทั้งหมดที่เขาจัดมาให้คือมีลำโพงทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งรองรับระบบเสียงจาก Dolby Atmos แล้วก็ Hi-Res Audio อีกด้วย เสียงดังฟังชัดอย่างแน่นอน
เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้บ้าทำอะไรของมันวะเนี่ย
จะบอกว่าถ้าทุกคนได้สัมผัสหรือว่าดูตัวจริงแบบใกล้ๆอะค่ะ เขาจะทำเป็นขอบดำแบบนี้เพื่อให้เวลาเราจับไม่ว่าจะเป็นแนวนอนแบบนี้สมมุติว่าจะดูหนังฟังเพลงถ่ายรูปแบบนี้หรือว่าจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ค่ะ มือของเราจะได้ไม่สัมผัสไปโดนหน้าจอแบบโดยตรงแบบเนี้ย เพราะว่าเขาก็จะมีขอบให้เราจับไว้ก่อนแบบนี้ เห็นไหมใส่ใจรายละเอียดไหมประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างที่ปอนชอบมากๆ ในเรื่องของกล้องหน้าค่ะทุกคน กล้องหน้าของเขามุมมันกว้างมากๆ โดยปกติมันจะใกล้ๆหน่อยใช่ไหมแต่นี่คือกว้างมากเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู ความละเอียดกล้องหน้าของเขาอยู่ที่ 8 ล้านนะคะ และนี่นะคะเมื่อกี้ให้ดูเป็นรูปหรือว่าภาพนิ่งไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอค่ะที่ปอนใช้อัดจากทางกล้องหน้าแบบนี้ ความกว้างมุมเอยอะไรเอยจะประมาณนี้เลย กว้างจริง ยังไม่เคยเห็นแท็บเล็ต รุ่นไหนที่มีกล้องหน้าแล้วเขาให้มาเป็นแบบความวายความแบบมุมกว้างขนาดนี้มาก่อน ดีเลิศค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ความละเอียดกล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้านใช่ไหมคะ กล้องหลังของเขาก็ให้มาเท่ากันนะอยู่ที่ 8 ล้านเช่นกันค่ะ แล้วก็มาดูในเรื่องของหน้าจอของเขา ขนาดหน้าจอค่ะจะอยู่ที่ 10.4 นิ้วนั่นเองค่ะ อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 82.5% ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอบข้างตรงนี้อาจจะแบบไม่ได้บางเฉียบอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ในรูปแบบการใช้งานนะคะทุกคน การเวลาเราเล่นแท็บเล็ตเนาะ บางครั้งคนซื้อไปเพื่อใช้งานอ่านหนังสือออนไลน์ หรือทำเล่นเกมอะไรก็ตามแต่ เขาจะมีรูปแบบในการใช้งานเยอะด้วยนะ ไม่ว่าอันนี้ปอนแค่ยกตัวอย่างนะ เขาจะมี reading mode reading mode เนี่ยก็จะเอาไว้สำหรับเวลาเราอ่านหนังสืออย่างที่บอกเดี๋ยวนี้คนหันมาศึกษาข้อมูลทางออนไลน์กันเยอะใช่ไหม เขาก็จะมี reading mode ค่ะ มันจะเป็นให้ feel เราเหมือนแบบ ภาพที่เรามองอ่ะใกล้เคียงกับการอ่านหนังสือมากที่สุด แล้วก็จะมี Dark Mode Night Mode Dark Mode ก็เอาไว้สำหรับตอนแบบเล่นตอนกลางคืน อะไรประมาณนี้ หรือว่า Night Mode เนี่ยเขาก็จะปรับความสว่างให้ลดลงมาประมาณ 2 นิดนะคะ แล้วก็จะมี Sunlight Mode ก็จะมีเป็นการปรับความสว่างเพิ่มให้เผื่อเวลาเราแบบอยู่ในแดดจ้าๆประมาณนี้ก็สามารถเลือกรูปแบบการใช้งานในโหมดต่างๆได้อีกด้วยค่ะเมื่อกี้พาดูดีไซน์หน้าจอภายนอกกันไปแล้ว เรามาดูในเรื่องของชิปเซ็ตตัวนี้นะคะ CPU ค่ะ MediaTek Helio G80 ซึ่งก็ถือว่าเป็นชิปเซ็ตที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อน แล้วเขาก็ควบคู่มากับตัว GPU ค่ะที่เป็น Mali G52 MC2 พอเขาทำงานควบคู่กันแบบนี้ เขาก็จะให้ภาพที่คมชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมค่ะทุกคนพวกอัตราค่า refresh ต่างๆ มันก็จะมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น และตัวนี้ตัว realme Pad เครื่องนี้นะคะ เขาสามารถเพิ่มตัว micro SD card ได้สูงสุดถึง 512 GB ค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของระบบปฏิบัติการค่ะ ตัวนี้นะคะ realme UI บน Android 11 ซึ่งถือว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดณปัจจุบันนี้แล้ว ซึ่งก็จะมีความลื่นไหลมากยิ่งขึ้น แล้วเขาก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ โหมดการทำงานต่างๆ โหมดอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างนะ ตัวที่เป็น Multi Window ค่ะ เราสามารถใช้งาน 2 แอปพลิเคชันไปก็ได้ มันก็เพิ่มอำนวยความสะดวกให้เรามากยิ่งขึ้น และทาง realme เนี่ยเขาก็ยังเห็นถึงความสำคัญของเด็กค่ะ เขาจะมี Google Kids Space ค่ะ ทำให้แบบเผื่อใครคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้น้องๆ สามารถดูต่างๆ แบบเป็นโหมดของเด็กๆอะเนาะ ก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้อีกด้วยค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับความจุของแบตนะคะอยู่ที่ 7,100 มิลลิแอมค่ะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 18 วัตต์นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะบอกว่าถ้า realme บอกมานะว่าถ้าคุณเนี่ยใช้เป็นโหมด Standby สามารถอยู่ได้นานถึงแบบประมาณ 65 วันเลยทีเดียวค่ะทุกคน แล้วก็นอกเหนือจากการชาร์จเร็วใด ๆ ทั้งสิ้นแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะยังรองรับการชาร์จแบบ OTG หมายความว่าคุณสามารถทำให้เจ้าตัว realme Pad ตัวนี้เป็น power bank ให้กับสมาร์ทโฟนของคุณได้อีกด้วย แล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อแบบอัจฉริยะเลยค่ะ ใครที่เป็นสาวก realme อยู่แล้วนะคะ หรือว่ามี realme Band แบบปอนอยู่แล้ว อันนี้ realme Band 2 นะคะทุกคน คุณสามารถใช้ฟีเจอร์นะคะที่เป็น Smart Connect ค่ะ เป็นการเชื่อมต่อไร้สายแบบอัจฉริยะค่ะ จะเชื่อมต่อกับ realme Band realme Watch ก็ได้นะคะ เพื่อให้สามารถสมมติว่าเรามี realme Band อยู่แล้วแบบนี้ เราก็สามารถใช้ปลดล็อกเจ้าตัว realme Pad แบบนี้ก็สามารถทำได้ และก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะ ยังสามารถเชื่อมต่อกับอะไรได้อื่นๆอีกเยอะมากๆ เชื่อมต่อกับ Smart TV ก็ได้ เป็นการส่งต่อแบบเราดูอันนี้อยากจะส่งต่อขึ้นไปบน Smart TV ของเราก็ได้ หรืออยากจะแชร์รูปภาพไฟล์วิดีโอต่างๆนะคะ ระหว่างเจ้าตัว realme Pad ตัวนี้นะคะกับสมาร์ทโฟนของเราก็ยังสามารถทำได้อีกเช่นกันค่ะ และก็ในเรื่องของสเปคกับสีนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามีให้เลือก 2 สีด้วยกันนะ จะมี Grey กับ Gold นั่นเองค่ะ นี่แล้วแต่สะดวกว่าใครชอบสไตล์ไหนนะคะ แล้วก็มีให้เลือกกัน 3 สเปค หรือว่า 3 รูปแบบด้วยกันนะคะสำหรับเจ้าตัว realme Pad Wi-Fi เริ่มกันที่ RAM 4 นะคะ แล้วก็ROM 64 GB ค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,990 บาท ต่อมาค่ะที่เป็น Wi-Fi เหมือนกัน แต่ว่าจะเพิ่มตัว RAM กับ ROM ขึ้นมาจะเป็น RAM 6 นะคะ แล้วก็ ROM 128 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1990 บาท ต่อมาค่ะที่เป็น LTE ค่ะ RAM 6 ROM 128 นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,990 บาทค่ะ และสำหรับใครที่สั่งจองในช่วงเวลาของ Pre-order นะคะ คุณจะได้รับของแถมจากแบรนด์ realme ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น realme Tech Life Tablet Cover realme Screen Protector Template for Pad ค่ะ รวมไปถึงค่ะของแถมจาก TG Phone อีกมากมายเลยค่ะ